คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2530 อนุมัติให้มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช2คผนวกจปฐ เป็นประจำทุก 2 ปี คณะกรรมการพัฒนาชนบทแห่งชาติ มีมติเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2532 มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน จัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐ เป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี 2533 มติเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2536 ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาทุกระดับ นำไปสู่นโยบายของรัฐบาลในการใช้ระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า TP-MAP เป็นเครื่องมือ เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยบนฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานพิจารณาครัวเรือนในระบบ TP-MAP เป็นเป้าหมายแรกในการช่วยเหลือและพัฒนา และต้องบันทึกกิจกรรมผลการดำเนินงานในระบบทุกครั้ง ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐ คือข้อมูลในระดับครัวเรือนที่แสดงถึงมาตรฐานขั้นต่ำของคนในครัวเรือน โดยจัดเก็บทุกครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 6 เดือน ทั้งมีและไม่มีเลขที่บ้าน หลักการสำคัญในการจัดเก็บข้อมูล คือการสร้างกระบวนการเรียนรู้ของประชาชนในหมู่บ้าน ชุมชน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนา โดยข้อมูลต้องครบถ้วน ถูกต้อง ทันเวลา และใช้ประโยชน์ได้ จังหวัดบึงกาฬมีเป้าหมายจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ปี 2568 จำนวน 92,873 ครัวเรือน ได้มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่การทบทวน ปรับปรุงคำสั่งคณะทำงานทุกระดับ ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจประเด็นตัวชี้วัดแก่อาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล รณรงค์ประชาสัมพันธ์การจัดเก็บข้อมูล และจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งได้กำหนดโรดแมปเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย โดยให้มีผลการจัดเก็บข้อมูลครบถ้วน 100% ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 และรับรองระดับตำบล อำเภอ จังหวัด ไม่เกินสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษายน 2568 ผลการดำเนินงาน ณ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 16 นาฬิกา จัดเก็บข้อมูลได้ 75,380 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 81.16 รวมพัฒนาประเทศไทย รวมให้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ที่เป็นจริงกับอาสาสมัครจัดเก็บ ขอบคุณค่ะ